สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยรัฐบาลนะครับสำหรับในงวดของวันที่1นะครับกรกฎาคมนะครับนั่นแหละนะครับปกสลากที่รอคอยนะครับผมก็เฝ้ารอนะครับเมื่อไหร่จะปกแบบนี้จะมานะครับเพราะว่าครั้งล่าสุดที่นะครับปกแบบนี้เนี่ยก็ถูกก็โชคดีกันไปนะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นในเปรียบเทียบในปกนะฮะปกสลากที่มันรูปภาพมันเหมือนกันนะฮะเลขมันก็ออกคล้ายกันนะครับเนาะอ่ะแต่บางงวดมันก็ปกเหมือนกันเลขไม่ได้ออกเหมือนกันก็มีนะครับเนาะอ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้นะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางนะครับให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อนะครับสำหรับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับสำหรับในปกล่าสุดนะฮะก็จะเป็นปกนี้คล้ายกันกับในอีก3ปกนี้ยังไงนะครับคล้ายกันในตรงนี้เลยคล้ายกันตรงที่ตะกร้านะครับ คล้ายกันตรงในตะกร้านะครับซึ่งในล่าสุดที่โชคดีถูกไปในงวดนั้นนะครับก็คือตั้งแต่กันยานะครับปีที่แล้วเลยนะครับเนี่ย ผมก็ สูตรนี้ก็ต้องขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับนี่ สูตรนี้นะครับขอบคุณสมาชิกท่านหนึ่งที่เม้นเข้ามานะครับเนาะว่านะครับเนี่ยปกมันตะกร้าแบบเนี้ยมันเลขมักจะออกมาเลขนี้นะครับเนาะเลขไหนนะครับปกตะกร้ามักออกมาเลขไหนก็ออกมาในเลขนี้นะครับ นั่นแหละนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะบางทีหวยออกมาเนี่ยก็อาจจะไม่มีเลขนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้ไปดูนะครับว่ามันออกอะไรกันบ้างนะครับสำหรับปกที่มีตะกร้านะครับในครั้งนั้นนะครับในปกนี้งวดวันที่1กุมภานะครับปี67นะครับในครั้งนั้นนี่ออกไปในที่ใน06เดี๋ยวไปดู6ตัวด้วยดีกว่าเนาะ เผื่อโชคดีถูกรางวัลที่1นะ ในงวดนี้ผมก็ทำสูตร6ตัวเนาะสมาชิกขอกันเข้ามาหลายงวดแล้วแหละก็เพิ่งจะได้มีโอกาสนะครับได้ทำนะ แต่เพราะว่ามันก็ใช้เวลาก็เยอะพอสมควรนะ6ตัวนะก็ลงคลิปไปแล้วนะ6ตัวรางวัลที่1อ่ะมาดู6ตัวนะครับในตรงนี้ในครั้งนั้นออกไปในที่ ใน607 063นะครับ063แล้วก็09ล่างนะครับ ในครั้งนั้นออกนะฮะ นี่ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาในปีเดียวกันเลยนะครับในงวดของวันที่16มีนานะครับ16มีนาในครั้งนั้นนะฮะก็ออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน9 9 9 7 6 2 6นะครับแล้วก็7 8ผ่านไป2งวดนี้ก็มี6เนี่ยมี6 3มี6 2นะ ไม่ใช่6อาจจะเป็น9ก็ได้แล้วก็มาในปีเดียวกันเลยนะครับปี67ในงวดของวันที่16กันยานะครับ16กันยานะครับออกไปในที่ใน60 608 6 62นะครับแล้วก็37สังเกตว่าในหลักแสนเนี่ยสลับ6มา9 6ล่าสุด หลักแสนจะเป็น9หรือเปล่า ก็ไม่แน่นะครับเนาะแต่หลังๆนี่ หลักแสนนี่มา2 3งวดติดนะครับหลักแสนมา5 2งวดติดแล้วเนาะเหมือนหลักร้อยนี่มา4งวดติดแล้วนะครับเนาะอันนี้ก็ เผื่อจะเป็นเลข9แล้วนะฮะในงวดนี้นะฮะในที่ในหลักแสน เท่าที่ดูแล้วเนาะนั่นแหละนะครับ6มาบนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย6 6 2 6 2 6เนี่ย หรือว่าล่าสุดนะครับมันอาจจะออก เหมือนในงวดนี้นะครับ เหมือนในงวดนี้ก็อาจจะเป็นในที่อันนี้เป็น6 6มันอาจจะสลับ2 6มันอาจจะเป็นในที่ ใน3สลับอยู่ในตรงนี้เนาะมันเป็น0 3 6ก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นในที่ ใน3 0 6อาจจะเป็น3ยังอยู่ในหลักร้อยอีกหรือเปล่านะครับ เนาะ หรืออาจจะเป็น6 6 0 3หรือ6 3 0นะผมว่าลองบนอยู่ในตรงนี้นะถ้า6จะมาเพราะว่าขนาด6 2 2 6เนี่ยมันก็ยังออกเลขเดิมเลยนะมันก็มีโอกาสที่36จะมาอีกซึ่งในปีนี้นะฮะเลข36 36ออกมาในที่ใน1ครั้ง2ครั้งมา2ครั้งแล้วนะฮะก็มีโอกาสที่จะมาอีกนะเพราะว่าในงวดที่แล้วเลขเดิม0660นี่ก็เป็นเลขเดิมนะครับเนาะมันก็วนๆซ้ำๆเลขเดิมอยู่นี่แหละนะฮะเนาะนี่แหละนะครับสลับในตัวเลขหรือมันอาจจะนะครับสลับ ตำแหน่ง ในงวดล่าสุดได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะได้เนาะ แต่ที่แน่ๆมี6นะฮะ6จะมาไม่มาออกไม่ออกนี่ก็รอลุ้นแล้วกันนะครับเนาะสลับในล่าสุดนะแต่งวดที่แล้วก็มีทั้ง6ทั้ง9เลยเนาะ ผมว่าถ้า6กับ9มาแบบเนี้ยงวดนี้ ไม่6ก็9เลยเอานะครับไผเป็นไผไปนี่เอาจะเป็น6หรือเป็น9จะมานะครับหรือถ้า6ถ้า9ไม่มานะครับก็ 789 ก็ได้เนาะ789 นะ หรือจะเป็นเลขพี่เลขน้องก็ได้นะครับ90ก็มาแล้ว78ก็มาแล้วในตรงนี้นะครับ แต่ที่แน่หลักแสนเนาะมันมา6มา9มา6มา9เนาะน่าจะสลับ นี่ ขนาดหลักหมื่นนี่มันก็ยังมาสลับเลยมา0มา9มา0ล่าสุด ก็อาจจะเป็น9อีกเนาะเอานะครับได้แล้วนะเกือบครบ6ตัวแล้ว ในหลักพันนี่มีแต่7 7 8มันก็ต้องมา8อีกสิ ลองติดไว้นะครับผมก็จะซื้อติดไว้เหมือนกันนะครับไม่แน่อาจจะถูกรางวัลที่1กับเขานะครับเนาะ ติดไว้เด้อนะครับบัญชีหวยออกมาวู้เห็นแอดเขียนไว้นะครับมันไปออกรางวัลที่1นะครับเนาะ <laughs> ผมก็จะซื้อติดไว้เหมือนกันนะครับก่อนที่ผมจะลงคลิปผมก็ซื้อไว้ก่อนหมดแล้วแหละนะครับเนาะ <laughs> มันก็มีกฎ6ตัวได้อยู่เนาะในแอปทุกวันนี้นะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับในปกสลากนะครับที่เป็นตะกร้านะครับหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์นะครับเข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับมันอาจจะไม่ออกนะฮะตามนี้เลยก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูมันเหมือนกัน ถ้าจะดูแล้วเนี่ยตรงงวดไหนมันเหมือนเยอะเยอะที่สุด มันก็แตกต่างกันออกไปเนาะ ดูตรงลายเซ็นมันก็แตกต่างกันเหมือนกันเนาะนะครับ หรือใคร เห็นตรงจุดไหนอะไรยังไงนี่ก็คอมเมนต์มาอีกแล้วกันนะตรงตะกร้าตรงนี้แหละนะครับมีสมาชิกบอกว่าถ้างวดไหนมีตะกร้าเนี่ยมันมักจะมีเลข6นะฮะก็ครั้งล่าสุดนี่ก็มี6จริงๆด้วยนะแถมยังออก6ตัวเดิมนะครับล่าสุดอาจจะออก6ตัวเดิมก็ได้36ไหมนะครับ6336ไหมนะครับหรือเป็น6 6ตัวอื่น ถ้าใกล้เคียงอยู่ในตรงนี้นะครับ6 6 3 6 2นะครับ6 3 6 2ใกล้เคียง6 3 6 2ก็ต้องเป็นในที่ใน64มันสลับเนาะมา10มาหน่วยมา10มาหน่วยก็ต้องเป็นในหน่วย4 6 1 6ใกล้เคียงในตรงนี้ถ้าเป็นเลขเดิมอีกนะครับก็ต้องเป็น63มาแล้วเนาะก็ต้องเป็น36เนี่ย ก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ ซื้อตรงไหนนะครับ บนนะฮะเนาะเพราะเท่าที่ดูแล้วมันก็มาบนเนาะเนี่ย สลับมา10มาหน่วยมา10เนาะ มันก็บังเอิญหรือเปล่านะที่มันออกแบบนี้นะ <laughs> เนาะผมว่ากองสลากใจดีนะฮะกองสลากใจดีกองสลากใจดีกองสลากเป็นปกรูปนะฮะตะกร้านะกองสลากใจดีมักจะออกเลข6นะครับถ้ากองสลากผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับก็ฝากกองสลากนะครับออกเลข6หน่อยเด้อนะครับเนาะ <laughs> หรือจะออกด้วยแหละ63นะครับเพราะว่าล่าสุดก็ออก3ตัวเป็น 309เนาะรอบนี้09รอบนี้จะเป็น06ก็ได้นะอาจจะพลิกกลับหัว6เป็น9นะครับเนาะมาเดี๋ยวจะเป็นเลขพี่เลขน้องนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับในปกสลากล่าสุดแล้วกันนะครับเป็นปกนะครับตะกร้ารูปตะกร้าเหมือนกันนะครับทั้ง4งวดนะครับมันก็บังเอิญนะฮะที่เป็นเลขนี้นะครับที่มาเยอะนะครับเนาะอ่ะก็นั่นแหละที่ผมบอกว่าย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่มีเลขนี้เลยนะฮะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นๆหรือจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะฮะกับในชุดสรุปนะครับผมก็มีชุดสรุปให้เนาะงวดที่แล้วก็เน้น92ตรงๆเลยบนนะครับก็ถูกก็โชคดีกันไปหลายๆท่านนะฮะก็ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอชุดสรุปแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะหากในคลิปนี้หากมีวาจาใดนะครับเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ